สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกันอีกตามเคยนะครับ วันนี้กระผมได้นำพระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง พิมพ์พิเศษ เนื้อสีแดง ผสมปูนกินหมาก เป็นพิมพ์พิเศษ สภาพโดยรวมด้านหน้า จะมีแคนไซต์ หรือน้ำว่าน หรือแป้งโรยพิมพ์ ผุดออกมาทั่วบริเวณด้านหน้าขององค์พระที่เป็นสีขาวๆ องค์นี้สร้างประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า และด้านหลัง จะฝัง เหรียญ เจริญพรล่าง เหรียญเจริญพรล่างก็สร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็สร้างไล่ๆกันกับพระขุนแผน และก็นำมาฝังไว้ บริเวณด้านหลัง องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดง ตีโค้ด บริเวณสังคติ โค้ดทอทหาร และจะมี โค้ด อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัว โค้ดอุณาโลม คล้ายๆเลขเก้าครับ แต่ไม่ใช่เลขเก้านะครับ เป็นอุณาโลม ซึ่งถ้าตีโค้ดตัวนี้ก็จะเอาไว้ แจกกรรมการ ตามที่เขาเล่าหากันมานะครับ ด้านหลัง ก็จะลงบลอนสายแร่ทองคำทั้งที่องค์พระและ ที่องค์เหรียญด้วยนะครับ จะเห็นเป็นสีทองทอง บอนสายแร่ทองคำ ด้านหน้าก็จะลง เห็นแบบจางๆนะครับ จะลงไม่เยอะ องค์นี้ พุทธคุณก็ สองเด้งนะครับ และพุทธคุณทั้งเหรียญและได้ทั้งพุทธคุณเหนือผง ก็โดยครอบคลุมอยู่แล้วครับ ของหลวงปู่ทิมก็จะ แคล้วคลาดปลอดภัย โชคลาภเงินทอง เมตตามหานิยม นะครับ ครอบคลุม วันนี้ มีมาแนะนำแค่นี้นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ